วันนี้จะเป็นเรื่องของการ หาค่าของตัวแปรนะครับ โดยที่ มีทั้งตัวบวกลบคูณและหารอยู่ใน ตัวตัวเดียวนะครับ ซึ่ง วิธีการแรกๆเลยก็คือเราจะต้องย้าย ข้างตัวเลขไปให้หมดให้เหลือแค่ตัวแปรแค่ตัวเดียว หลักการมีแค่นี้นะครับ แต่ขั้นตอนของมันเนี่ย มีอยู่ว่าเราจะต้องย้ายตัวที่เป็นบวกลบออกไปก่อนนะครับ ย้ายตัวบวกหรือลบออกไปก่อนเป็นอันดับแรก แล้วจากนั้นค่อยย้ายตัวที่เป็นคูณหรือหารทีหลัง นะครับ เพราะจะทำให้ เราหาค่าของสมการได้มั่นยำแม่นยำขึ้นนะครับ แม่นยำขึ้นมีแค่วิธีเดียวเลยแหละนะครับ เราต้องย้ายบวกลบคูณหารก่อนเท่านั้นนะครับ อ่ะ ยังไงวิธีการตัวอย่างเช่นฮะถ้ามันมีทั้งสาม สาม เอ็กซ์ บวกห้า บวกหกแหละ เท่ากับ เท่ากับ สิบสองอ่ะ แบบนี้นะครับ ก็คือเราต้องหาค่าตัวแปรของไอของตัว x ให้ได้ใช่ไหมหรือเราต้องหาให้ได้ว่าอะไรที่เป็น ที่แทนค่าใน x แล้วน่าเท่ากับสิบสอง อ่าถ้ามันเป็นแค่บวกลบหรือคูณหารธรรมดาแค่ตัวเดียวเนี่ยมันหาง่ายแต่ตรงนี้เนี่ย ขั้นตอนแล้วเราก็เลยก็คือจะต้องทำการ ย้ายข้างตัวที่เป็นบวกหรือลบออกไปก่อนนะครับตรงนี้ ตัวที่เป็นบวกหรือลบก็คือ หกนะฮะเราจะต้องใช้การย้ายข้างออกไปครับ ก็คือย้ายสามหรือย้ายหกไปก่อนเลยนะครับก็เหลือแค่ สาม เอ็กซ์ ตัวเดียว สิบสองอยู่ที่เดิมนะ เราย้ายหกมาอีกฟากหนึ่งถูกไหม ก็จะกลายเป็น จากบวกก็จะกลายเป็นลบนะฮะกลายเป็นลบหกฉะนั้นตรงนี้เนี่ย สาม เอ็กซ์ จะมีค่าเท่ากับ สิบสองลบหกก็เหลือ หกไงนะฮะจากนั้น ทำไงต่อเอ่ย ก็เหมือนกับการย้ายข้างธรรมดาครับก็คือย้ายตัว สามไปครับตัวนี้สามมันคูณอยู่ ค่ามันคูณอยู่ย้ายไปก็กลายเป็นย้ายไปหารถูกไหม อ่าก็เหลือแค่ x ตัวเดียวนะครับ ย้ายสามไป จากหก จากสามที่มันคูณอยู่ย้ายไปก็ต้องเป็นหารนะครับฉะนั้นคำตอบของสมการในข้อนี้ก็คือ x เท่ากับ อะไรอ่ะ สามคูณด้วยหก สองไง อืม
สามสองหกค่ะ
ต้องครับ ฉะนั้นค่าตัวแปรของสมการในข้อนี้ก็คือ สองนะครับ ลองตรวจคำตอบดูนะ ตรวจคำตอบ อุ้ย ตรวจ คำตอบ ตรวจยังไงนะครับ แค่เราเอาค่าของตัวแปรนะครับ ไปแทนในสมการที่เป็นโจทย์ เนาะ ทีนี้ก็คือแทน x เท่ากับสอง ในสมการ สาม x บวกหกเท่ากับสิบสอง แค่นี้เองนะครับ ก็คือมันจะได้ สาม คูณ x x เราเท่ากับสองถูกไหม ฉะนั้น เราก็แทนค่า x ตรงนี้เป็นเลขสองไปเลยนะครับ ก็คือสามคูณสอง บวกหก เท่ากับสิบสองจริงหรือไม่ อ่าลองดูนะสามคูณสองเท่ากับหก สามคูณสองบวกเท่ากับหกบวกกับ หก เท่ากับสิบสอง เออใช่แฮะมันคือหกบวกหกบวกหกเท่ากับสิบสองก็เท่ากับสิบสองอ่าฉะนั้นคำตอบของสมการในข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับสองซึ่งถูกต้องแล้วนั่นเอง ยากไหม ตรงนี้เนี่ยนะครับเราต้องจำหลักการในการ หาค่าสมการให้ได้ทั้งหมดเลยก็คือการย้ายข้างเป็น ย้ายข้างการบวก นะฮะการเพิ่มเข้าการบวกการเพิ่มเข้าการลบการเพิ่มเข้าการคูณและเพิ่มเข้าการหารนะครับอ่ะลองตัวอย่างต่อไปหน่อย ถ้ามันเป็น ห้า x ส่วนสอง ดูออกไหมเนี่ย ครูขออนุญาตใช้อันนี้นะครับใช้ ปากกาแล้วกันเนาะ อ่ะ ถ้ามันเป็น ห้า x ส่วนสอง x ลบกับ ลบกับสี่แล้วกันนะครับ ค่าของสมการตัวนี้เท่ากับ อืมสิบ ไม่เอาสิบเอา สิบเอ็ด แบบนี้ คำตอบของสมการในข้อนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ นะครับวิธีการคือเราต้องย้ายใครก่อน มันมีทั้งคูณหารแล้วก็การลบ เออเท่าตัวลบ หลักเดิมนะครับเราต้องย้ายตัว บวกหรือลบออกไปก่อนนะครับถ้ามีเครื่องหมายบวกหรือลบเราจะต้องย้ายตัวนั้นออกไปก่อนเลย เนาะเราก็ย้ายไปอีกฟากหนึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็เท่ากับ ห้า ส่วน สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สิบเอ็ด ย้ายจากสี่เนี่ยที่เป็นลบอยู่ย้ายไปอีกฟากหนึ่งก็กลายเป็น บวก สี่แบบนี้นะครับซึ่งผลลัพธ์ตัวนี้เท่ากับ สิบห้า อ่า ฉะนั้น ห้า เอ็กซ์ ส่วนสอง จึงมีค่าเท่ากับสิบห้า แล้วแล้วก็คือเท่าไหร่ล่ะอ่าย้าย ต่อไปย้ายใครไปก่อนดีนะครับ จะย้ายใครก่อนก็ได้ตรงนี้นะถ้าเป็นคูณหรือหารนะครับเราจะย้ายคูณไปก่อนก็ได้ถ้าย้ายคูณไปก่อนมันก็จะเหลือ x ส่วนสองถ้าย้ายสองไอย้ายหารไปก่อนก็คือจะเหลือ ห้า เอ็กซ์ นะครับแต่ ถ้าเพื่อความไม่งง เราควรที่จะย้ายตัวที่เป็นหารออกไปก่อนนะครับย้ายสองเนี่ยไปเลย อันนี้ถ้าย้ายคูณไปก่อนผิดไหมก็ไม่ผิดนะฮะย้ายคูณหรือหารเนี่ยมันคือเท่ากันมันคือการเพิ่มเข้าการคูณนะครับแต่ก็เป็นเป็นการเพิ่มเข้าการคูณด้วยเศษส่วนเท่านั้นเองครับ อ่ะตัวนี้ก็คือ ห้า เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ นะครับจะเท่ากับ สิบห้า คูณ สอง เนาะแล้วผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบห้าคูณสองก็คือ สามสิบง่ายนะครับ เมื่อมันเข้ากับสามสิบแล้วปุ๊บทีนี้ อ่า เราก็ย้ายตัวสุดท้ายมาเลยนะครับตัวสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ตัวเลขตัวสุดท้ายนะ ก็คือห้าย้ายไปอีกฟากหนึ่งนะครับ ห้ามันคูณอยู่ย้ายไปทำอะไร ก็หารง่ายนะครับมันจะเหลือเมื่อห้า ห้าย้ายถูกย้ายไปแล้วปุ๊บก็จะเหลือ x เท่ากับ สามสิบ ส่วนด้วยห้า เพราะว่าเราย้ายจากคูณนะครับย้ายจากคูณมาก็ต้องกลายเป็นหารเนาะ ทีนี้สมการก็เท่ากับ สามสิบตัดทอนแล้วปุ๊บ ห้าหนึ่งห้า ห้าหกสามสิบ <coughs> ก็จะเท่ากับ x เท่ากับหกอ่ะลองตัวคำตอบดูนะครับตัวคำตอบโดยการแทนค่าเข้าไปในสมการ จะได้ห้า ส่วน สอง คูณหก ลบสี่ เท่ากับสิบเอ็ดจริงหรือไม่นะครับตัดทอนก่อนสอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก อ่าห้าส่วนหนึ่งไม่นับละห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า สิบห้าลบสี่ เท่ากับ สิบเอ็ด สิบห้าลบสี่ก็เหลือ สิบเอ็ด ซึ่งเท่ากันจริงๆด้วยฉะนั้นคำตอบของสมการในข้อนี้ก็มีค่าเท่ากับหกนั่นเองนะครับ มาถึงตรงนี้มีใครยังไม่เข้าใจไหม อ่ะ ไม่มีใครตอบนะครับงั้นครูจะ สรุปให้เลยแล้วกันว่าในการ การหาค่า ของสมการ นะครับเราจำเป็น ต้อง กำจัด กำจัดตัวเลข ทั้งหมด ให้เหลือเพียง ตัวแปร แค่ตัวเดียว อ่ะโดย จำเป็นต้อง ย้ายตัว จำเป็นต้องกำจัด ตัวบวกหรือลบก่อน ค่อย กำจัด ตัวที่ คูณ หรือหาร ทีหลัง แค่นี้หลักการมีแค่นี้เลยนะครับ ยังสงสัยอยู่ไหม ถ้า ไม่เข้าใจนะครับสามารถมาถามครูได้ ในส่วนตัวได้เดี๋ยวครูจะให้การบ้านไปในใต้คลิปประมาณสักสองข้อแล้วกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้เอในชั่วโมงหน้าวันศุกร์เนาะ อาจจะได้เรียนอยู่ไหมเนี่ย ในวันชั่วโมงหน้านะครับจะเป็นเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหา นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนกันในชั่วโมงหน้าอีกต่อไปเนาะแล้วก็จะเป็นการสอบใน สอบท้ายบทในเรื่องนี้นะครับ โอเค มาถึงตรงนี้ สงสัยตรงไหนไหมครับ ถ้ารีบถามตรงนี้นะ ดักแซฟ แปลว่าไม่มีนะครับอ่าอย่างนั้นก็ขอจบการสอนเท่านี้ครับสวัสดีทุกคน